ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพด้วยนะครับ ที่ให้เรานำมังงะมาอ่านนะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพจเขาด้วยนะครับ สนับสนุนค่ามะนาวให้ผมได้ที่เบอร์ wallet นี้เลยนะครับ ส่วนการอ่านเดี๋ยวผมไปอ่านให้ตามเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ หืมอาจารย์สอนกังฟูให้ฉันหน่อยเซตั้งแต่เกิดเรื่องที่หน้าโรงเรียนรอบนั้น ผมก็ได้กลายเป็นคนดังในโรงเรียนซะแล้ว นั่นเทียนซานนี่นา คนที่จัดการนักเลงพวกนั้นซะเละเลยใช่ไหมล่ะ เขาเก่งจนน่าทึ่งเลยล่ะ ฉันอยากเป็นลูกน้องของเขาจังเลยฮะ เขาคือไอดอลของฉันล่ะ ส่วนที่แย่ที่สุดก็คือจะโดนยายนี่ตามติดตลอดเวลาเลยสิ อาจารย์สอนกังฟูให้ฉันหน่อยสิ อาจารย์เมื่อไรคุณจะสอนกังฟูให้ฉัน อาจารย์กังฟู อาจารย์สอนกังฟู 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 ถ้าหากเทวะของคุณนะ อาจารย์ ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่าฉันไม่ใช่อาจารย์ของเธอ และฉันก็รู้แค่สองท่าเท่านั้นด้วย และนั่นจะเป็นสิ่งที่ฉันจะส่งต่อให้กับลูกเมียของฉันเท่านั้น ถ้างั้น ถ้างั้นก็เอาฉันไปเลย เอา เอาอะไร แล้วก็เอามือออกไปจากตัวฉันได้แล้ว อืม ที่ฉันจะบอกก็คือ ให้ฉันไปเป็นภรรยาของอาจารย์ไงล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ แล้วคุณจะได้สอนกังฟูให้ฉันได้ยังไงล่ะ แล้วเธอมีอะไรดีนอกจากรูปร่างของเธอบ้างล่ะ และฉันก็จะไม่แต่งงานกับเธอหรอกนะ ถ้ายังแต่งตัวแบบนี้อยู่อ่ะ แต่งตัวแบบนี้ เออ นี่คือฮิปฮอป มันคือสไตล์ แล้วเธอจะแต่งตัวแบบนี้ไปทำไมในเมื่อเธอก็แรปสดไม่เป็น เฮ้ยโย อาจารย์อาจารย์ ต้องสอนกังฟูให้ฉัน ฉันก็จะเซาซีคุณต่อไป ถ้าคุณไม่สอนกังฟูให้ฉัน เป็นไง นี่คือแรปสดของฉันล่ะ ดนตรีมันอยู่ในสายเลือด แรปสดบ้านไหนวะเนี่ย เป็นไง สุดยอดใช่ไหมล่ะ อาจารย์ ฉันรู้ว่าคุณไม่มีสเปคผู้หญิงหรอกนะ แต่อย่างน้อย ฉันก็เป็นผู้หญิงนะ โอเค โอเค ฉันจะสอนให้เธอก็ได้ ถ้าฉันมีเวลาแล้วนะ หมดคำจะพูดแล้วจริง ลอตเตอรี่ เจียงให้ อาจารย์นั่นร้านลอตเตอรี่ นี่ไปเสี่ยงดวงกันสักหน่อยดีกว่า ป้าเธอไม่ได้เดือดร้อนเรื่อง ตังค์นี่จะมาเสี่ยงทำไม ฉันก็แค่ชอบมันน่ะนะ ฮึถ้าเธอจะไปเล่นเธอก็ไปเล่นซิ ไม่ต้องมาชวนฉัน ฉันจะไปซื้อโทรศัพท์ แล้วเลิกตามฉันไปได้แล้ว อืม เท่าแก่ผมจะซื้ออันนี้ ช่างมัน ก็แล้วกัน ยังไงซะ เราก็มองเห็นเธอพวกนี้อยู่แล้ว ได้เลย ไม่ได้เลยสักอันวันนี้เราดวงซวยแฮะ อาจารย์คุณไม่ขูดงั้นเหรอ เออ เฮ้อการขูดนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะชนะหรอกนะ ถ้าเธอฝันว่าตัวเองขูดได้แจ็คพอตก็เลิกคิดซะนะ แล้วแกไม่ใช่อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้ฮะ แปดร้อยหยวน อาจารย์เป็นไงมั่งอะอู้แปดร้อยหยวนละอะไรนะ ฮะก็แค่โชคดีนิดหน่อยเท่านั้นแหละนะ เถ้าแก่เอาลอตเตอรี่แปดร้อยหยวนอีกใบครับ ฉันด้วย อืมอาจารย์ฉันได้ยินมาว่า ถ้าคุณชนะไปแล้วรอบหนึ่งคุณจะไม่ได้อะไรอีกเลยนะ ฉันเลยชอบลูกค้าเกทับแบบนี้จริง เออ แล้วก็สามพันหยวนอีกใบหนึ่งครับ ใจเย็นก่อนอาจารย์ เจ๋ง ชนะ อะไรกันสามอันติดเลยเหรอวะห้าพันหยวนสามอันติด เถ้าแก่ ผมฝากถอนหนึ่งหมื่นห้าพันหยวนให้หน่อย เออ โอเค อ่าวันนี้ทำไมดวงซวยแบบนี้ฟะเนี่ย เธอกำลังจะทำอะไรนะดูดดวงดูดดวงอาจารย์ไง ฮึอย่าบื้อ โอ้ย อืม เพื่อที่จะทำให้คนอื่นจับไม่ได้ว่าเราโกง เราก็ต้องซื้อจำนวนมากกว่าปกติ เพื่อทำให้คนคิดว่าเราได้เพราะโชคหน้าร้านโทรศัพท์ ยินดีต้อนรับสู่โฮโวสโตค่ะ แม่งชื่อการยากพอๆกันเลยเรื่องนี้ <laughs> กำลังเช็ค อืม เฮ้อ ก็แค่เด็กนักเรียนเอง อืม ดูจากการแต่งตัวแล้วก็คงงั้นนะ อืม คงขายได้แต่รุ่นถูกๆสินะ ปล่อยให้เด็กฝึกงานจัดการไปกันแล้วกัน เฮ้ย โคตรดูถูกกันเลยนี่หว่า อ่าหวัดดีจ้า ต้องการดูโทรศัพท์รุ่นไหนดี ผมอยากจะซื้อโทรศัพท์รุ่นที่ดีที่สุด ตรงนี้คือรุ่นที่ดีที่สุดของร้านเราค่ะ แต่ก็ยังมีอีกสามรุ่นให้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ อืม ถ้างั้นผมเอารุ่นล่าสุดที่ใช้เน็ต ห้าจี ได้เลยดีกว่าครับ โอ้แปดพันหยวนเลยงั้นเหรอ รุ่นนี้มันดีไหมครับ